ทุกคนตอนบ่ายๆร้อนๆของเสาร์วันหนึ่งช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์ BYD Metro Mobile นะครับถามว่าเรามาทำอะไรวันนี้เรามาซื้อรถใหม่เหรอเปล่าเราไม่ได้มาซื้อรถใหม่ครับแต่ว่าเราจะมาลองทดสอบรถยนต์รุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถที่เขาเพิ่งขายได้ไม่นานนะครับทางเลเว่เพิ่งจะเอามาเปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับจริงๆเปิดตัวเปิดราคาดีกว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแต่ว่าเขายังไม่มีรถให้สื่อทดสอบนะครับเราก็เลยวันนี้เราเลยมาขอรบกวนทางเนี่ยครับ BYD Metro Mobile เพื่อทดสอบรถรุ่นที่ว่านี้ซึ่งมันจะเป็นรถรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ที่เราจะมาทดสอบในวันนี้ครับก็คือนี่เลย BYD Dolphin นะครับจริงๆถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยไปทดสอบมาแล้วครั้งหนึ่งที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับตอนนั้นเนี่ยทางเรเว่เขาเอารถหลายๆรุ่นมาทดสอบและหนึ่งในนั้นก็จะมีตัว Dolphin ด้วยซึ่งผมก็ได้พูดไปแล้วแต่ว่า Dolphin ที่ขายจริงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีแรงม้าอยู่เก้าสิบตัวก็คือจะเป็นคนละสเปคกับที่ทดสอบผมก็เลยขอโอกาสแบบว่าทางนี่แหละคือหาโอกาสมาขอทาง ที่ Metro BYD Metro นะครับมาเพื่อมาขอทดสอบตัวนี้อีกครั้งนะครับซึ่งจะเป็นยังไงปะ เดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันดีกว่า แล้วทำไมพี่มาอยู่ข้างในก่อนผมเนี่ย
เอาแดดร้อน กูไม่เอาเปรียบน้อง
ตอนแรกเราบอกกับคุณผู้ชมไว้นะว่าผมจะมาทดสอบคนเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเขาเรียกอะไรคือเนื่องจากว่าเวลามันจำกัดเราทดสอบแค่แบบแค่ชั่วโมงเดียวเราได้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็เลยให้พี่บอลเนี่ยเหมือนมาเป็นโคในฐานะผู้โดยสารด้วยดีกว่า
อืม ครับ ครับผม
นะครับก็เดี๋ยว
ครับ เอากูมาถ่วงรถว่าไง
ก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าตัวรถคันนี้เนี่ยที่มันเป็นคนละสเปคกับที่ผมทดสอบก่อนหน้ามันจะให้ความรู้สึกแตกต่างอย่างไรบ้างไปเดี๋ยวไปดูกันไป
ครับ
มาลองออกตัวกันเลยดีกว่านะคือไม่ใช่นะที่ผมอยากจะถ่ายให้ดูคือคุณลองฟังดีๆนะตอนนี้เราใส่ เก พี อยู่นะ อ่ะแล้วลองดีนะ อีหยัง
ฮะ เอาใหม่ดิ
คือคือเข้าใจแหละรถบางคันจะต้องมีเสียงเข้าเกียร์เนาะอ่ะตอนนี้ P อยู่นะ ย่า What the hell ย่า สงสัยจะบอกย่าไปกันเถอะไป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 ได้เวลาแล้ว
นี่แม่งดราก้อนบอลชัด
อืม ย่า และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะสำหรับสำหรับรถ BYD ก็คือ เสียงเพลงกล่อมนอน จริงๆมันไม่ได้กล่อมนอนหรอกแต่คือมันมีไว้เพื่อบ่งบอกเอ่อคนเขาเรียกอะไรคนเดินถนนว่าเออตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังมานะครับซึ่งแต่เสียงมันอะเอาจริงนะค่อนข้างจะแบบ ชวนนอนอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณขับเวลาแบบดึกๆเนี้ยตีสองตีสามเนี้ยผมมั่นใจว่าภรรยาคุณน่าจะแบบ ไม่บ่นแน่นอนอ่ะเพราะเสียงมันแบบกล่อมนอนจริงๆอ่ะแต่ตอนนี้คือพอเราขับไปสักเท่าไหร่พี่บอล มันถึงจะแบบเสียงตรงนี้ถึงจะหายไปถ้า
ก็สักสักประมาณสามสิบขึ้นไป
BYD Atto ตัว atto สามอ่ะเสียงเนี้ยหายไปตอนไหน
ประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
ก็น่าจะเซตเดียวกันใช่ไหมพี่
ใช่น่าน่าจะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขับมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เมื่อกี้แบต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้แบตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ระยะทางที่เห็นก็คือเหลือ หกสิบ จากเมื่อกี้ เก้าสิบเก้า แต่เอาจริงๆที่ขับไปจริงๆอ่ะ น่าจะขับได้ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าโลได้นะครับ ซึ่งเราถามว่า ยี่สิบ กว่าโลที่ว่ามาเนี้ยเราจับอะไรได้บ้าง สิ่งที่น่าจะต้องพูดก่อนก็ขอเป็นเรื่องช่วงล่างแล้วกัน เพราะนี่น่าจะเป็นสิ่งที่ผมว่าดี ดีแบบดีจริงๆอ่ะ เพราะว่าคือคุณต้องลองเทียบแบบนี้นะครับว่า รถคันนี้จริงๆมันยังไม่ได้มีการเปิดราคานะ แต่ว่าราคาประมาณการของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่าที่ลองดูอย่างแรกก็คือเรื่องของการซับแรงต่างๆ การซับแรงของคันนี้เนี่ย แม้ว่าถ้าเป็นอย่างหัวหัวคลื่นหัวโค้งอ่ะหัวหลุมอะไรแบบนี้ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยลองดูนะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยต่อเหมือนฝาท่ออะไรสักอย่าง กึกเรารู้สึกไหมเรารู้สึกครับ เราจะรู้สึกแค่แบบหัวหัวโน้ตอะกึกขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นพวกหลุมที่แบบเริ่มเป็นลอนแล้วอะหลังจากนั้นอะมันจะรู้สึกได้ถึงความนุ่ม นุ่มแบบนุ่มจริงๆนะ อาการเนี้ยถ้าใครผมเชื่อว่าถ้าคุณสนใจรถรุ่นนี้แล้วคุณมาลองที่ศูนย์นะ คุณอาจจะลองเทียบกับ BYD atto สาม ด้วย ซึ่งอาการของคันนี้จะคล้ายๆกับ BYD atto สาม เลย ก็คือจะเน้นความนุ่มเป็นหลัก และ และนุ่มที่ว่านี้เนี่ยก็จะไม่ได้นุ่มแบบ มันจะนุ่มแบบมีความหนืดอยู่พอประมาณ คือไม่ได้นุ่มจนถึงขั้นแบบย้วยไปเลย แต่มันอาจจะมีอาการแบบโคลงตัวไปบ้างนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองดูก็ยังเน้นแบบความนุ่มแบบนุ่มสบายเป็นหลัก และเป็นนุ่มที่แบบมีช่วงยุบเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติคุณขับขับไป แล้วอยู่ๆมันมีลอนที่แบบลอนมันลึกจริงๆอ่ะไม่ใช่ถึงกับหลุมนะ ไม่ใช่ถึงกับหลุมนะ เป็นลอนที่ลึกจริงๆ มันก็ยังไม่เจออาการโช้คยัน บางคันเนี่ยถ้าเท่าที่ผมเคยขับอ่ะเทียบกับ Eco Car ด้วยก็ได้ Eco Car บางคันเนี่ยพอเจอหลุมแม้แต่นิดเดียวนะ ถ้าลอนเนี่ยเขายังพอไหว แต่พอเจอหลุมปุ๊บกลายเป็นว่าโช้คมันยัน ไอ้คันเนี้ยเท่าที่ผมลองดูเนี่ยขับมาวันนี้ผมขับเส้นอ่าเส้นราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็ไปทาง อ่าแอบไปทางเส้นบรมบ้างก็จะมีฝาท่งฝาท่ออะไรพวกนี้ไม่เจออาการโช้คยันง่ายๆนะครับ คือต้องบอกว่าช่วงช่วงล่างของเขาอะเรื่องของการซับแรงเนี่ยน่าพอใจมากๆนะครับ ในเรื่องของความนุ่มความนวลแล้วก็ความหนืดอะไรพวกนี้ แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกด้วยความที่โช้คเนี่ยมันค่อนข้างจะนุ่มและให้ตัวได้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเวลาที่ต้องสาดโค้งแรงๆเนี่ยโอเค สิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างจะให้ตัวแบบเอาง่ายๆคือมันมีอาการโคลงแบบยึกลงไปสักนิดนึงแต่มันไม่ได้โคลงแบบแม้ว่าโช้คมันจะนุ่มแต่มันไม่ได้โคลงแบบโคลงแล้วขึ้นลงลองไปเหมือนเรือมันแค่ลงไปเสร็จปุ๊บแล้วมันก็อยู่อย่างนี้แต่มันไม่ได้เขาเรียกอะไรแต่มันก็จะรักษาอาการอยู่เงี้ยอยู่เรื่อยๆถ้าคนที่แบบอาจจะเป็นพวกชอบขับรถชอบขับรถเร็วๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันแอบบิวสักนิดนึงแต่คุณลองปรับตัวแล้วคุณจะรู้เลยว่าเออช่วงล่างมันอะเอาอยู่จริงๆนะครับคือสาดไปเถอะแค่คุณประคองความเร็วดีๆนิดหน่อยมันให้ตัวได้นิดนึงแต่ที่เหลือคือมันจะเด่นในเรื่องของความนุ่มนั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถสัมผัสได้ในรถคันนี้นะครับก็คือเรื่องของพวงมาลัยที่โอเคถ้าคุณไปดูในในในคลิปก่อนหน้านี้ที่เราทดสอบเราจะทดสอบในเรื่องของสลาล่อมเรื่องของการมุดต่างๆแต่ว่าตอนนั้นมันมีแค่สถานีแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะมุดด้วยสถานการณ์ที่แบบเป็นสถานการณ์จริงที่แบบรถติดๆอ่ะซึ่งผมจะยังไม่มุดให้ดูนะแต่ว่าผมไปไปมุดมาแล้วแหละลองลองขับเล่นๆดูเมื่อกี้แล้ว เนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยมิติมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วพวงมาลัยที่ผมสังเกตก็คือถ้าสมมุติว่าคุณจะเปลี่ยนเลนอ่ะคุณใช้ คุณใช้การหักพวงมาลัยน้อยมากๆเดี๋ยวลองดูนะ หาจังหวะก่อนปึ๊บอ่ะเปิดไฟเลี้ยว แล้วลองหักดู เนี่ย หักนิดเดียว ไม่เยอะคือรถพวงมาลัยมันมันไม่ได้ไวนะแต่แค่ว่ามันใช้องศาในการน้อยคือถ้าในการหักน้อยถ้าเกิดว่าคุณแบบ เคยไปขับรถที่แบบพวงมาลัยไวๆมาก่อนคุณจะรู้สึกว่าคุณขยับนิดเดียวมันก็ไปแล้วแต่คันนี้ไม่ใช่มันไม่ได้ขยับปุ๊บแล้วมันไปแต่มันแค่แบบขยับปุ๊บ นิดนึงหัวรถก็หันไปแล้วแต่น้ำหนักมันกำลังดี ดูนะปึ๊บ เนี่ยไปง่ายๆชิวๆคือรถมันค่อนข้างจะคล่องตัวเลยแล้วก็อย่างที่บอกเวลาจะมุดอะไรพวกนี้รถอะมันให้ตัวได้ค่อนข้างดีทำให้แบบเออมันมุดสนุก นะครับถ้าใช้งานในเมืองอะผมว่า สบายแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกว่าไอ้เรื่องของพวงมาลัยกับช่วงล่างเนี่ยจริงๆอ่ะผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วในในคลิปทดสอบครั้งแรกซึ่งก็ถ้าใครอยากฟังรายละเอียดรายละเอียดแบบละเอียดละเอียดจริงๆนะไปดูในคลิปนั้นได้แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะพูดถัดมาก็น่าจะเป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนค่อนข้างให้ความสนใจและเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเลือกจะมาทดสอบมันเพิ่มเติมในครั้งนี้ก็คือเรื่องของพละกำลังที่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปเลยว่า รถที่เราทดสอบในตอนแรกอะที่เป็นแบบ blind test ตอนนั้นน่ะมันเป็นรถคนละสเปคกับที่ขายจริง คือคันนั้นเนี่ยมีแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะครับแล้วก็จะแรงบิดเนี่ยรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าๆแต่คันนี้เนี่ยจะเป็นรถที่มีพละกำลังอยู่ที่เก้าสิบแรงม้านะครับและแรงบิดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนิวตันเมตรซึ่งส่วนตัวผมเอาจริงนะตอนแรกที่ผมเห็นสเปคอะผมค่อนข้างจะแบบแอบแบบ fail นิดนึงเพราะว่าแบบเฮ้ยตอนนี้คุณตอนคุณให้เราลองอ่ะ คุณให้เราลองตัวหนึ่งร้อยแปดสิบซึ่งแบบ feel มันดีมากเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาพอเป็นเก้าสิบแรงม้าผมแล้วแบบเอ๊ะมันจะวิ่งไม่ว้าซึ่งเท่าที่ลองดู ค่อนข้างจะโอเค ผมขอปรับคำพูดตัวเองเลยแล้วกันว่าผมไม่ fail ละ ผมค่อนข้างจะประทับใจเพราะว่าคือแม้ว่าแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาขนาดนั้น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความเร็วใช้งานตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยหรือร้อยยี่เลยอะให้ถึงร้อยยี่เลย ช่วงกำลังเวลาคุณจะขับอะไรแบบเนี้ยแม้ว่าคุณกระทืบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดึงมาก แต่คุณดูดีๆ สังเกตดีๆนะอ่ะผมรออีกทีตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็วหกสิบแล้วเราจะลองกดคันเร่งดูฟึบ มันก็ไป มันก็ไป เพราะคุณอย่าลืมว่านี่คือรถไฟฟ้าที่มีแรงบิดอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะเติมคันเร่งในช่วงความเร็วใช้งาน ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่เอารถคันนี้ไปใช้อะจะต้องเอาไปใช้ในเมืองอยู่แล้ว มันเหลือเฟือแล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีการ drop แรงม้ากับแรงบิดนะครับ แต่ถ้าแต่ในภาพรวมเนี่ยสำหรับการใช้งานในเมืองเนี่ยผมถือว่าผ่านแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยแม้ว่าแรงมันจะน้อยลงก็ตาม แต่ถ้าคุณเน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก คันนี้ใช้งานได้สบายๆแน่นอนกับแรงม้า เก้าสิบ ตัว แล้วก็แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรครับ สรุปเลยนะครับสำหรับตัว byd Dolphin คันนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นตัวรถที่ถูกทอนแรงม้าทอนแรงบิดลงก็ตาม แต่ส่วนตัวผมอะถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานในเมืองเนี่ยผมถือว่ามันให้สมรรถนะที่เหลือเฟือแล้ว ต่อให้คุณจะเป็นผู้หญิง หรือคุณจะเป็นผู้ชายสายซิ่งก็ช่าง ถ้าเทียบกับตัวเลขที่ให้มาเนี่ยผมว่ามันดูดีกว่าที่เห็นเยอะเลยนะครับ คือดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณสนใจรถคันนี้เนี่ยจริงๆผมว่าน่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีพอสมควรแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยโอเคแม้ว่ามันจะไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับแต่มันก็คืออันดับสองนะซึ่งผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยตอนที่เห็น byd Dolphin เนี่ยอาจจะเอารถคันนี้เนี่ยไปเทียบกับไอตัวรถที่ถูกที่สุดในไทยแต่ ผมพูดเลยเนี่ยมันเป็นรถที่มีคลาสสูงกว่าคันนั้นนะครับไม่ว่าจะขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็สมรรถนะที่ดีกว่ากันอย่างเห็นได้ชัดถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้รถไฟฟ้าที่แบบเอ้ย มองตัวนั้นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่พอขยับขึ้นมาตัวนี้มันก็ยังเป็นมันก็ยังเป็นรถอีกคันที่น่าใช้จริงๆนะครับแต่ทั้งนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวรถ byd Dolphin เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดราคาวางจำหน่ายเป็นทางการเขามีแค่ราคาคาดการณ์อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าอยากจะให้มันอยู่สักประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆถึง เจ็ดแสน กลางๆถ้ามันถูกกว่านี้ได้เนี่ยมันจะน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลของรถคันนี้เพิ่มเติมจริงๆก็ลองมาดูที่นี่กันได้นะครับที่ BYD Metro Mobile นะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าใครสนใจอยากจะจองกับทาง BYD ที่นี่นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยอดจองร้อยกว่าคันแล้วถ้าใครอยากจะรู้เพิ่มกว่านี้ลองไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งประกอบเพราะผมแนะนำจริงๆว่าให้คุณดูคลิปนี้แล้วก็ประกอบกับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมไป blind test นะครับแต่เอาเป็นว่าโดยรวมผมค่อนข้างจะประทับใจแล้วไว้ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเนี่ยทาง เลเว่ออโตโมทีฟนะครับมีรถให้เราทดสอบแบบจัดเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงรถคันนี้แบบลึกๆอีกทีแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราได้ลองแค่ในส่วนของโหมดขั้นพื้นฐานเท่านั้นแต่ก็โดยรวมก็น่าพอใจแล้วยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลาละครับ